สวัสดีครับ โค้ชไก่นะครับ วันนี้ถ้าเกิดใครได้เห็นคลิปนี้นะครับ ถือว่า โชคดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการ สร้างรายได้นะครับ ต้องการมีธุรกิจนะครับ หรือใครก็ตามครับที่ กำลังมีความทุกข์นะครับ วิตกกังวลนะครับ ตกงานนะครับกำลังคิดมากนะครับ ในเรื่อง ชีวิตนะครับ วันนี้ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะครับ ที่ได้มาเจอกับผมนะครับ เพราะว่าผมมีธุรกิจนะครับที่จะมาแนะนำทุกคนนะครับ ชื่อว่า moomall นะครับ moomall คือแอปพลิเคชันนะครับที่ เปลี่ยนนะครับรายจ่ายนะครับ ของทุกคนนะครับให้กลับมามี รายได้กลับคืนมานะครับ เป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับ moomall ไม่ใช่ เครือข่ายนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปตื้อง้อ ขอขายนะครับ moomall เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เรานะครับเพียงแค่แชร์แอปออกไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับ เปลี่ยนรายจ่ายนะครับให้มาเป็นรายได้ แบบเดียวกันกับเรานะครับ แบบเดียวกันกับเรา ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เพราะอะไรครับเพราะในชีวิตของเราเนี่ย มีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ ตลอดชีวิตเลยนะครับ ตลอดชีวิตเลย แต่เราไม่เคยได้ เงินกลับคืนมาเลยนะครับมีแต่จ่ายออกไปตลอดชีวิตนะครับ จนทำให้เจ้าสัวครับ ยิ่งรวยขึ้นไปนะยิ่งรวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เปิด ห้างนะครับ เปิดสาขาใหม่ออกไปเรื่อยๆนะครับ เขายิ่งรวยนะครับ แต่นะครับเมื่อมีmoomall เกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีmoomall เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้านะครับออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีห้างที่เป็น ห้างที่ตั้งอยู่บนพื้นดินจริงๆนี่แหละครับ ให้เราไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของmoomallได้เลยนะครับ ทีนี้ก็สามารถนะครับที่จะเปลี่ยนรายจ่ายนะครับของเรานะครับทุก รายจ่ายเลยนะครับ เพราะว่าmoomallเนี่ย รวบรวม การจ่ายนะครับทั้งชีวิตของคนเลยนะครับ เพื่อให้กลับมาเป็นรายได้ให้กับทุกคนนะครับ ให้กับทุกคนแบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะ มาทำเงินด้วยกันนะครับ มาทำเงินด้วยกัน แบบง่ายๆเลยนะครับ พวกเราต้อง กล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองนะครับ ได้รับเงินนะครับ เงินแสนเงินล้านนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ จาก ที่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเปิดช่องทางให้เงินไหลเข้ามานะครับ เพราะว่าอะไรครับ ในโซเชียลมีเดียนี่แหละครับที่จะสร้างคนธรรมดานะครับ ให้เป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านได้นะครับ ในช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วคุณก็พบโอกาสดีแล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแอปพลิเคชัน ไหนนะครับที่สามารถให้รายจ่ายนะครับของเรากลับมาเป็นรายได้แบบ เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกลับมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ นะครับ Facebook นะครับหรือ โทรกลับมาหานะครับขอบคุณนะครับยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนครับ